การรุกเข้ามาของรถยนต์ EV จากทางฝั่งจีนหลาย car maker ด้วยกันเนี่ยนะครับสั่นสะเทือนตลาดวงการของรถยนต์โดยเฉพาะภาคของการผลิต car maker ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ายอดขายเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องและทำให้สะดุดล่าสุดเนี่ยนะครับกับกรณีที่ทางซูบารุแล้วก็ซูซูกิเนี่ยจะมีการยกเลิกสายการผลิตในประเทศไทยขณะที่ทางนิสสันเองเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าฐานการผลิตในประเทศไทยเนี่ยเหลือเพียงแห่งเดียวแล้วในอาเซียนประเทศอื่นๆนี่หายหมดเลยนะครับรวมทั้งฝั่งของอินโดนีเซียด้วยเช่นกันภาพตลาดนี้เกิดอะไรขึ้นขณะที่ทางฝั่งของรถจีนเองก็ดูเหมือนว่ายอดขายเนี่ยจะมีการปรับลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ EV ของจีนเนี่ยออกมาย้ำภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ได้มาตีตลาดในประเทศไทยจนราคากระจุยเพราะว่า EV ของจีนเนี่ยนะครับมีสัดส่วนในตลาดประเทศไทยอยู่เพียงประมาณ 10% ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามรับชมได้จากคลิปนี้ครับ มาพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยถือว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับเพราะว่าคือตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับเคยทำในอุตสาหกรรมยานยนต์ในโรงงานรถยนต์เลยนะเป็นวิศวกรที่คอยดูแลเรื่องของการผลิตการออกแบบดีไซน์ต่างๆเป็นส่วนหนึ่งของทีมณเวลานั้นเนี่ยจำได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดรถยนต์ในบ้านเราโอ้โหโบนัสนี่คือสูงมากยอดการผลิตเองเนี่ยนะครับโรงงานที่ผลิตออกไปนะไม่ได้ส่งออกเฉพาะแค่ทางฝั่งของอาเซียนบ้านเรานะแต่ไปอย่างทางเอเชียแปซิฟิกรวมทั้งตลาดในประเทศไทยด้วยเช่นกันตลาดสำคัญนะมีทั้งอินเดียมีทั้งไทยมีทั้งจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับเขาก็มีการผลิตอยู่แล้วแต่ว่าจำนวนการผลิตน่าจะน้อยหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าต้นทุนแรงงานของคนเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงนั่นเองเนี่ยนะครับ แต่พอผ่านมาหลักประมาณสัก10ปีความเฟื่องฟูของธุรกิจรถยนต์ในประเทศไทยสำหรับการผลิตนะฮะ มันอาจจะไม่ได้มากอย่างนั้นแล้ว เพราะเนื่องจากว่ารถยนต์ EV ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าของจีน เข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญนะคนไทยนี้ให้ความสนใจด้วยเช่นกันเพราะว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่แม้ว่าอาจจะต้องไปลุ้นกันหน่อยนะครับว่าราคาขายมือสองเนี่ย คือจะเป็นอย่างไรนะแต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์น้ำมันสันดาปเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหานะครับราคาเนี่ยยังไงก็มีขายได้อยู่แล้วไปดูได้ในตลาดมือสองแต่ถ้าเป็นรถยนต์ EV เองเนี่ยนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมีคนบอกว่าหรือรถยนต์ EV เนี่ยเหมือนมือถือ ใช้พอครบระยะเวลาแล้วทิ้งเลยมันอาจจะเป็นคำกล่าวที่อาจจะเกินจริงไปหน่อยแต่มันก็ต้องดูในระยะยาวนั่นเองเนี่ยนะครับแต่ถ้ามาดูอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ในบ้านเราเองเนี่ยนะครับน่าเป็นห่วงไม่น้อยกับกรณีของค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นอย่างทางซูบารุแล้วก็ซูซูกินะที่ตอนแรกๆเองเนี่ยนะครับอย่างทางซูซูกิเขาขายดิบขายดีการผลิตต่อปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ7จนถึง 8,000 คันแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับยอดการผลิตเนี่ยเหลือไม่ถึง 1,000 คัน ประกอบกับว่าตอนช่วงรถยนต์คันแรกเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าคือมันก็จะมีมาตรการส่งเสริมรถยนต์ eco car หรือว่ารถยนต์ประหยัดพลังงานนั่นเองเนี่ยนะครับก็มีส่วนเข้ามา subsidize ทำให้ราคารถยนต์เนี่ยถูกขึ้นนะเราผู้ประกอบการ car maker เนี่ยเขาก็โอเคประเทศไทยนี่น่าลงทุนมากแต่ณเวลานี้เนี่ย สิ่งที่รัฐบาลส่งเสริมคืออะไรไม่ใช่ eco car แล้วฮะแต่เป็นรถยนต์ EV เพราะฉะนั้นเนี่ยการหยุดสนับสนุนตัวของรถ eco car เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รถญี่ปุ่นอาจจะอยู่ไม่ได้หรือไม่นะครับแล้วก็ค่ายรถยนต์ต่างๆเองในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยคือเวลาเขาเข้ามาผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีซัพพลายเออร์ในการส่งชิ้นส่วนต่างๆนะก็เป็นบริษัทที่เรารู้จักกันดีนะยกตัวอย่างเช่นทางกลุ่มซัมมิตเนี่ยเขาก็มีการผลิตตัวของชิ้นส่วนยานยนต์ให้กับรถยนต์ญี่ปุ่นแต่จีนเองเนี่ยนะครับเขาเป็นลักษณะของการที่นำเข้ามาณเวลานี้นั่นเองเนี่ยอาจจะด้วยหลากหลายปัจจัยนั่นเองก็มีความแตกต่างกันแต่ภาพรวมอุตสาหกรรมนี้เนี่ยดูเหมือนว่าถ้าเอาตรงๆเนี่ยนะครับแหมลดน้อยถอยลงนะครับปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ เรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปแต่อาจจะมาจากเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมก็ได้เพราะว่า GDP บ้านเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าต่ำมากเมื่อไปเปรียบเทียบกับอาเซียนแล้วก็ในเอเชียตลาดหุ้นก็ตกด้วยเช่นกันเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนนะครับว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจากอะไร แต่ว่า สองค่ายรถยนต์เองเนี่ยนะครับอย่างทางฝั่งของซูซูกิเอง มีการประกาศปิดโรงงานภายในสิ้นปี 68 นี้นะครับเพราะปัญหายอดขายเนี่ยไม่ดีแล้วก็มีตลาดรถของ EV จีนเข้ามา ซึ่งซูซูกิเองเนี่ยนะครับในช่วงของสักประมาณ5ปีที่ผ่านมาเขามีผลการดำเนินงานกำไรปี 64 เพียงปีเดียวนะครับขณะที่การดำเนินการล่าสุดปี 66 รายได้รวมเนี่ยนะครับ 7,037 ล้านบาทนะขาดทุนไป 264 ล้านบาทดูเหมือนว่าผลประกอบการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ขาดทุนซะเยอะขณะที่ทางบริษัทตันจงซูบารุออโตโมทีฟประเทศไทยจำกัดก็ประกาศหยุดการผลิตรถยนต์ไทยภายในปี 67 นี้โดยจดทะเบียนมาตั้งแต่ปี 59 ลองนับรวมดูแล้วก็ตกอยู่ที่ประมาณสัก 5 ปีได้นะครับขาดทุนต่อเนื่องทุกปีนะฮะ อย่างตัวของปี 65 เองเนี่ยนะครับเขาขาดทุนไปอยู่ที่ 377 ล้านบาทครับขณะที่การหยุดสายการผลิตของซูบารุและซูซูกิเนี่ยนะครับก็ทำให้มีการตื่นตระหนกกันว่าจะลุกลามไปอย่างบริษัทอื่นๆหรือไม่นะตรงนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะครับทีนี้ถ้าในแง่ของรากฐานเครือข่ายการผลิตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่นนิสสันครับแม้ว่าปัจจุบันยอดขายในประเทศเนี่ยไม่ดีนักแต่นิสสันก็มีภารกิจส่งออกรถยนต์จากไทยไปตลาดต่างๆที่สำคัญก็มีทั้งตลาดรถพวงมาลัยขวาแล้วก็ซ้ายทั้งนี้จากการปรับโครงสร้างล่าสุดของทางนิสสันมอเตอร์ก็ยุติการทำตลาดและการผลิตหลายแห่งครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียสเปนแล้วก็เพื่อนบ้านของเราอย่างทางอินโดนีเซีย ที่เขาจะผลิตรถ3แถวเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะบ้านเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นซีดานแบบ2แถวนั่นเองเนี่ยนะครับนิสสันก็เลยวางประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตสำคัญพวงมาลัยขวาแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศอื่นๆด้วยเช่นกันถือว่าเหลือแห่งเดียวในอาเซียนแล้วนะครับถ้ามองมุมกลับสำหรับบริษัทที่ทำตลาดในไทยหากหาแหล่งนำเข้ารถยนต์พวงมาลัยขวาเป็นเรื่องยากยกเว้นจะนำเข้าจากญี่ปุ่นแน่นอนฮะถ้านำเข้าจากญี่ปุ่นก็จะทำให้ต้นทุนเรื่องของภาระเนี่ยเพิ่มขึ้นจากภาษีนำเข้ากว่าประมาณ 80% ก็เลยยังต้องคงตลาดฐานการผลิตในประเทศไทยไว้นั่นเองเนี่ยนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของ Mazda เนี่ยโรงงานที่เขาผลิตก็คือทาง Auto Alliance หรือว่า AAT นั่นเองเนี่ยนะครับเขาผลิตรถยนต์อยู่ 2 ยี่ห้อก็คือทาง Mazda กับทาง Ford นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะยกเลิกการผลิตแหมไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีการป้องกันความเสี่ยงอยู่แล้วเนื่องจากว่าถ้าขาใดขาหนึ่งของค่ายรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น Mazda หรือว่า Ford เนี่ยนะครับยอดขายลดลงมันก็ยังมีอีก แบรนด์หนึ่งเนี่ยนะครับสามารถที่จะยกระดับมาได้ก็คงไม่ตกลงไปทั้งคู่นั่นเองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น AAT ในบ้านเราที่ฐานการผลิตอยู่ที่ทางฝั่งของระยองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปได้นั่นเองเนี่ยนะครับขณะที่ทางฝั่งของ Mazda เองเนี่ยถ้าไปดูเชิงข้อมูลจะเห็นได้นะครับว่า Mazda ในประเทศไทยหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นตัวของรถยนต์น้ำมันสันดาปเพียงอย่างเดียวแล้ว แต่ตัวของรถปลั๊กอินไฮบริดรถไฮบริดหรือว่ารถ EV เนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มพัฒนาตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายรุ่นนะครับเริ่มที่จะออกทำตลาดในช่วงสักประมาณปีนี้หรือว่าช่วงของปีหน้าก็ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อที่จะเจาะกลุ่มตลาดที่คนอาจจะชอบรถยนต์ EV แล้วไปรถจีนกันซะเยอะแต่บางคนเนี่ยยังมั่นใจในคุณภาพของรถยนต์ญี่ปุ่นอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่า แหมก็เป็น car maker มาหลาย10ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของหลังการขายเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่จะเรียกความเชื่อมั่นได้นั่นเองนะครับขณะที่ข้อมูลจากทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีการรายงานออกมาล่าสุดเนี่ยบอกว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ซูซูกิแล้วก็ซูบารุเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในตลาดได้นะนอกจากเรื่องของการเข้ามาของรถยนต์ EV เรื่องของการสนับสนุนรถ eco car แล้วนะก็เป็นเรื่องของการแข่งขันทางด้านราคาเพราะว่าเนื่องจากว่าทางรถยนต์ EV ของทางจีนเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตั้งราคาค่อนข้างที่จะถูกการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะสูงทำให้ทั้งสองค่ายเนี่ยนะครับลดราคาของรถยนต์ลงมามากกว่า 100,000 บาทครับเพื่อที่จะสู้ตลาดแล้วสุดท้ายเนี่ยคือถ้าเป็นอย่างนี้ไปยาวๆอาจจะไม่ไหวรวมทั้งซูบารุนำเข้าชิ้นส่วนจากญี่ปุ่นและมาเลเซียเพื่อนำมาพ่นสีประกอบในไทยมีการขยายฐานการผลิตจากมาเลเซียมาไทยแต่ในช่วงหลังเนี่ยการผลิตเริ่มที่จะลดลงนั่นเองเนี่ยนะครับ มาดูรถยนต์ทางฝั่งของจีนกันบ้าง อย่างตัวของ Great Wall Motor สถานะตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ซึ่ง Great Wall Motor เนี่ยนะครับหลังจากที่เข้ามาตั้งฐานผลิตในประเทศไทย ก็คล้ายๆกับในเวทีโลกนั่นเองเนี่ยนะครับ อย่างล่าสุดเองค่ายใหญ่จากจีนมีการประกาศปิดสำนักงานใหญ่ในยุโรปที่เยอรมนีหลังจากที่ตลาดหดตัวอย่างหนัก แต่ประเทศไทยเนี่ยนะครับยังคงแข็งแกร่งนะครับ รวมถึงการดำเนินการธุรกิจตามเป้าหมาย เปิดตัวรถยนต์ 9 รุ่นภายใน 3 ปี และเปิดตัวรุ่นที่ 10 ซึ่งเป็นปิกอัพไฮบริดรุ่นแรกในไทยก็คือ Poer Saha ขณะที่ทางฝั่งของ Great Wall เองเนี่ยนะครับก็ยังคงรุกตามธุรกิจตามแผนเดิมในการที่จะ ทำตัวของ Ora Good Cat นะครับประกอบ EV รุ่นแรกในไทยของบริษัทด้วยเช่นกัน ส่วนฝั่งของ MG ก็เช่นกันครับมีการเปิดเผยนะฮะว่าการที่จะลงทุนในธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนประเด็นที่บอกว่า EV ของจีนเนี่ยนะครับเข้ามารุกตลาดจนตลาดพังเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามาดูกันจริงๆ EV จีนเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดแค่ 10% แต่มองว่าภาพรวมที่มีปัจจัยลบเกิดขึ้นทำให้สถานการณ์ของตลาดรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะย่ำแย่เนี่ยนะครับมาจากปัจจัยอื่นๆด้วยเช่นกันสถานการณ์เศรษฐกิจที่ชะลอตัวครับแล้วก็เชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับตลาดรถยนต์จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นมาจากเรื่องของการเปิดรถยนต์รุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับก็น่าจะส่งผลดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตากันดูสักหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยที่ทำให้ตลาดรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยซบเซาได้ขนาดนี้มาจากอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับแล้วทุกคนเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเงินทองของหมูหมูหรือว่า MoneyMumu กันในทุกคลิปนั่นเองเนี่ยนะครับจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับธุรกิจมาเล่าให้กันฟังเป็นประจำนะครับ